สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้องทุกกูทุกคนผู้ใดเป็นจังไดมื้อเช้านี่ ส่งมันกันอยู่ที่น้องพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยก็เดินดี ดาวโจรก็เดิน ลาวประตูชัยก็เดิน เขาจักรอบเลยพี่น้อง ชุดลาวประตูชัยเขาหนึ่ง สอง สาม เขาสาม เขาสามรอบเนาะพี่น้องเนาะ เอกตาลุด ประตูชัย สันติประชาเขาสามรอบพี่น้อง เดินดีอยู่พี่น้องไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสีเบิ้งของ วันที่ยี่สิบแปดกับเบิ้งของวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อเช้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขาอยู่ไสลุดอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ เดินดีไปได้อยู่ไปตลอดได้อยู่พี่น้อง ก็ ลาวประตูชัย ไปดาวโจรสตาร์ จับคู่ ดาวโจรสตาร์จับคู่ สามแปด สี่เก้าสามห้า วิ่งสามแปดกลมเล่นสามแปดล่อง สามห้า เขาลูดสามพี่น้อง ในหนึ่งสาม ลาวประตูชัย หกเจ็ด สี่แปดห้าสาม วิ่งหกเจ็ด กลมเด่น หกเจ็ด ล่อง ห้าล่องห้าสาม เขาเจ็ดเขาหาละพี่น้อง ได้ ห้าเจ็ด ลาวสันติภาพศูนย์หก สี่ห้าห้าหก วิ่งศูนย์หกกำเล่นศูนย์หกล่อง ห้าหก เข้าหาละพี่น้อง ได้เก้าหา ประชาชนลาว สองห้า สี่หก ห้าหกวิ่งสองห้ากลมเล่นสองห้าล่อง ห้าหก ก็เข้าสองหลุดสองพี่น้องได้แปดสอง เอาพี่น้อง ก็มาเบิ่งลาวเอกตา สองเก้าศูนย์ห้าแปดสองวิ่ง สองเก้า กลมเด่นสองเก้าล่องแปดสอง หลุดพี่น้องเอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ มีสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อบ่รอสะปล่อยต่อเลยปล่อยต่อหมดมืออื่นพี่น้องมืออื่นเสารวยกันเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์จับคู่ สี่ห้า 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 ห้าห้าแปด ห้าแปด แปดสี่ วิ่ง วิ่งสี่ห้า สามตัว แปดสี่ห้า แปดสี่ห้า ห้าแปดสี่ สามตัวห้าแปดสี่ แปดสี่ห้าสี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้า ล่องแปดสี่ รอบประตูชัย ตูชัย รอบประตูชัย จับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปด ศูนย์แปด วิ่ง หนึ่งเก้าวิ่ง สามตัว แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แปด หนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าวิ่งกลมหนึ่งเก้า ร่องศูนย์แปด ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ติภาพ สันติภาพจับคู่ ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสาม สี่ห้า วิ่ง ศูนย์สี่ สามตัว สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ สี่สี่ห้า สี่สี่ห้าสาม ศูนย์สี่ วิ่งศูนย์สี่กลมศูนย์สี่ ร่องสี่ห้า ประชาชนลาว ชนลาว ลาว จับคู่ สามแปด สามแปด สามแปดสามสี่ สามสี่ ห้าแปด ห้าแปด สามตัวไอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อนลืมลืมลืมวิ่งลืมวิ่ง วิ่ง สามแปด สามตัว ห้าสามแปด สามแปด ห้าสามแปด สามห้าแปด สามห้าแปด ห้าสามแปด สามแปดวิ่ง สามแปดกลม ห้าแปดล่อง ลาวเอกตา จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเก้า แปดเก้า เก้าหนึ่ง นับกล้องให้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตข้าวเดียวนับกล้องนับกล้อง อืม วิ่ง เก้าเจ็ด สามตัว สามตัว หนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ตัวล่องเก้าหนึ่ง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอ ไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเช้า ตื่นขึ้นมา ตาเช้าเด้อพี่น้องเด้อตื่นให้ทันเด้อพี่น้องเด้อรวยตาเช้าเลย วันที่ยี่สิบแปดรวยตาเช้าพี่น้อง ดาวโจนสตาร์ วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง จับคู่สี่ห้า ห้าแปดแปดสี่ ปิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้า ล่องแปดสี่สามตัว แปดสี่ห้า ห้าแปดสี่ ลาวประตูชัยหนึ่งเก้าเจ็ดแปดศูนย์แปดวิ่ง หนึ่งเก้ากลมเด่นหนึ่งเก้าล่องศูนย์แปดสามตัวแปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์แปด ลาวสันติภาพ ศูนย์สี่เก้าสาม สี่ห้าวิ่งศูนย์สี่กลมเด่นศูนย์สี่ล่องสี่ห้า สามตัว สามศูนย์สี่สี่สี่ห้า ประชาชนลาวสามแปดสามสี่ ห้าแปดวิ่ง สามแปดกลมเด่นสามแปดล่อง ห้าแปด สามตัวห้าสามแปด สามห้าแปด ลาวเอกตา เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าหนึ่ง วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่อง เก้าหนึ่ง สามตัว หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเอาพี่น้อง ให้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ปู่ในเด้อพ่อได้ มียอดไลค์ยอดแชร์พ่อได้ค่าสมุดปากกาน้ำเพิ่นแต่ว่าบ่ท่านได้หยังดอกตัวนี้ส่องยังน้อยๆอยู่คนติดตามยังบ่ทันหลายกดไลค์กดแชร์บอกกันต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ส่งมันส่งมันกันทุกคู่ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พอกันไหมผลล่าสุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี